คือว่าของเจ้า ใส่ความได้ถูก
ทีมงาน โชคบัณฑิต
ใกล้ได้บ่
บั้งแรกครับ ของค่ายเพิ่น
เทียนยังสิลงได้บ่
ทีมงาน
ได้บ่
ไอ้แหงยิ้มใส่เลยโอ้ยเดี๋ยวไม่
ไปทางไป แล้วกินไปทางกินเด้อ
มันจะมีเลี้ยงอยู่ฐาน
น้องเลี้ยงมัน
เลี้ยงอยู่บ้านนี่แหล้ว
น้องเลี้ยงกับพนักงานตลอดเมียเนาะ
7 7แม่นครับ
ตัดออกข้างคุณนะตัดอัน ข้างคุณตัดระบบ บอกมันไง
ผ่ามึงน่ะมันอันนี้ว่าคือเป็นหัวปูปูกัน
ผมตัดใหญ่หน่อย
มันจะสิยัดอย่างเดียวเด้อ ลักกี้ว่าปืนมาปืนนี่มองเลยนะมึง โอ้ยเบิ่งป่าเนี่ยจะมันขี้หายคือจะขวางครับ
มันสิปรับเจ้าเบิ่งเหรอ
จับไฟ
เราจำไฟ ไม่ต้องแชร์เลย
เดี๋ยวคมเนี่ย หยอกสักทีหายหยอก หกเจ็ด
ใจบ่คำว่าบ่ต้องแชร์
ก็ใจครับ
สวัสดี
เขาจะบอกของมา
จะไปไหม
เอาแตะเมียนไป มันเฮ็ดเท่ากัน
นี่เฮาก็จะพุ่มมาลิ้นหน่อยอีกอะ
มาให้ใส่ ไอ้
4 ทุ่มวิทย์ว่าเขาเปิดบ้านให้เอาไฟ4 ทุ่มไปเอาไฟ
กูทำหาจนเหนื่อย
ทำหาจนเหนื่อย
เตรียมกว่าคุณเด้อไปก่อนยัง
สื่อน้ำมือผมแล้ว กำลังสิกลับมามึงเขาจ่อออก
เตรียมกว่า
เดี๋ยวคอยคิดสร้างคนนั้นเนาะ
โอ้ยบ่ได้บ่ทันไฟเลย
อัดออกมาก่อน
กลับเลยกลับเลย
ไปเรียกกันเลย โอ้ยแต่ว่ายาออกหนาเขาไหม
อย่าหน่อยพ่อ
ใจเย็นก็ได้ดอกเขาจะขึ้น ใจเย็นใจเย็นค่อยๆไป
ยับหัวแตก
ยิงของแข็งไปทางไกลมันเรียบร้อย
อย่างเดียว
จะหางจะหาง
ไอ้เด้อบักลายอยากคือสั่งเสียง
เอาไปไป เอาก่อนล่างไปเลย
ผู้ใดเดี๋ยวก่อน
ตัดไปแล้ว
เดี๋ยวเลย เอาลักกี้มันยกไปลักกี้
ลักกี้ไป
ผม
ยก
เอา
เอา
ก่อนดูเอา
เฮ้ย ไปเลยเบาเบาเบาเนี่ยเอาเจ้าถือต่อไป เอาถือต่อไปมันยังคือ
ไปละ สมต้นยอดเด้ออยู่แก่ๆนี่แหละนะครับใกล้ๆรอบที่เอานะครับ110เพียง โชคประดิษฐ์นะครับ ครับที่ไปที่มา ไทยไฟค่ายนี่มาจากนครเราใน อำเภอมหานะครับบตัวพี่ตัวน้อง เตือนมันเป็นของฝากกันได้ท่านเด้อนะครับแซ่บนะครับตอนตุ่มตุ่มตรัง มีเปรี้ยวมีบ่เปรี้ยวเด้อท่านเด้อมีเปรี้ยวมีบ่เปรี้ยวผู้ใดมักเปรี้ยวก็บอก ผู้ใดจะพาส่งไป กระดาษเด็กลองมันก็ยังบ่ผ่านอยู่เขาว่า คุยกันนะครับแล้วแต่เวทแล้วแต่ช่าง 10%ผ่านไป อีกบ่นาน
กรรมการที่ไหน
ฮะ บัวครับ เนี่ยครับ
เรียงบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานเป็นที่เรียบร้อย ทีมงานโชคบัณฑิต ขอให้ถึงสูงขอลงซาซา ทีมงานกองไฟกองเนื้อในกองอะไรซ้ำซางเนื้อใน อันนี้ เอามานี่ ทำไปได้หลายๆขอทีมงานโชคบัณฑิตจงโชคดี
3 2 1ไป
เสียงนิ่มเหลือเกิน
ลำดาบ ลมตัวไหล
ตอนนี้ผมเห็นเลยมันควันเต็ม
ยางออกมายางออกมาทั้งห้านพี่